สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ไม่ได้มาทำอะไรสิ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ตามหา Stronghold เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตามจริงคลิปนี้ผมก็ได้อัดไปแล้วแหละคลิปหนึ่ง มันก็มีปัญหาอยู่เรื่องเสียง เพราะว่าผมลืมปิด Echo แล้วเสียงมัน Echo ผมก็โอ้โหต้องมาอัดใหม่ด้วย อันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าผมได้อัดคลิปไปแล้วแหละ อัดคลิปมาเดินหาตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องตีซอมบี้ก่อน โอเคเดี๋ยวตีซอมบี้ไปก่อน โอ้ย เกือบไปละ ผมไม่ตายอยู่ดีแหละ เพราะว่าตอนนี้ผมมีชุดเกราะ Fire Protection ไม่ใช่ Fire Protection สิ Protection IV เป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ได้ไปฟาร์ม Enderman มา Enderman นี่ผมได้แบบว่าเยอะมากเลยนะ ดวงตามเนี่ย เพราะว่าผมไปเจอกับฝูง Enderman ก็แบบว่าเยอะมากก็เห็นในคลิปเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปแล้วกันว่ามันเยอะแค่ไหน โอเคก็ตามนั้นแหละบอกเลยว่าเยอะมาก เดี๋ยวผมก็ต้องเดินสำรวจที่แถวบริเวณนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ตามจริงผมนะไปตามที่มันเป็นดวงตาตัวนี้ผมก็โยนไปแล้ว มันไม่ได้อยู่พิกัดตรงนี้นะ มันอยู่ที่พิกัด 2,000 เลย มันไปคนละที่กันเลย และอันนี้ผมก็ได้มาหาอีกที เอามันคนละอันนี้กันดีกว่า ผมก็ได้สำรองเซิร์ฟแล้วก็ลองเข้ามาดู สรุป มันอยู่คนละที่กันด้วย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าซอมบี้มันจะเยอะมากเลยเนี่ยแล้วผมก็ได้ไปขุดเจอนี่เลย ยังไงเป็นคล้ายๆกับ อะไรเนี่ยคล้ายๆกับเพชรนะแต่ไม่ใช่นะผมก็จะเอาไปตกแต่งบ้านนั่นเอง รู้สึกว่าเสียงซอมบี้มันจะเยอะมากเลยนะเนี่ยไม่รู้อยู่จุดไหนบ้าง ลงไปชั้นล่างจะหลงทางหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะหลงทางนะตรงนี้ก็จะเป็นเฮ้ยค้างคาว มีค้างคาวด้วยแล้วผมยังไม่เจอห้องสมุดเลยเนี่ย ห้องสมุดผมว่าก็ไม่น่าจะอยู่แถวบริเวณนี้หรอกมันก็น่าจะอยู่ห่างจากตรงนี้แหละเดี๋ยวผมว่าผมจะไม่เดินไปไกลดีกว่านะเดี๋ยวมันจะหลงทางเอานั่นเองเดี๋ยวผมก็จะทำทางออกเลยแล้วกันนะก็คือเจาะขึ้นไปด้านบนไม่ใช่การเจาะสิก็คือการทำให้ไงมีบันได ตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแปะท็อตซะหน่อยนะเดี๋ยว monster มันจะเกิดไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวผมต้องลองขึ้นไปดูก่อนมันคืออะไรวะเนี่ยมันคือที่อะไรเนี่ยเอาขนมปังไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะต้องเก็บของไปก่อนสิ่งของที่มันไม่จำเป็นโอเค เก็บไปเก็บไปเก็บให้หมดเก็บเก็บ เก็บด้วยเก็บเก็บตามจริงก็ทิ้งไปก็ได้เลยแหละเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ได้ไปฟาร์มแท่งไฟมานิดหน่อยนะมันมีอยู่ทั้งหมด12แท่งไม่ใช่12แท่งสิ14แท่งแล้วผมก็เอามา craft รวมกับ Ender Pearl มันก็จะได้ประมาณนี้แหละแล้วผมก็เอาโยนหายไปแล้วประมาณสักเกียนวันนี้มี13หายไปประมาณสัก9อันนี่แหละประมาณนั้น โอเคไปเดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นกันเลยแล้วกันนะผมว่าผมจะทำพิกัดนะก็คือให้ประตู Nether มันมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยผมว่ามันก็น่าจะทำยากอยู่แหละคลิปนี้ผมก็จะมาทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปฆ่ามังกรกันคลิปนี้มันก็เป็นคลิปที่อะไรนะ part ที่อะไรนะ part ที่9หรือเปล่านะอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะก่อนที่ผมจะมาอัดผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้ผมก็มีไม้อยู่มีไม้ค่อนข้างที่เยอะเลยโอเคเดี๋ยวถมไว้ก่อน เดี๋ยวต้องขุดเอาหินแถวบริเวณนี้ก่อนนะ ขุดหินก่อนขุดหินก่อนโอเคขุดมาขุดมา ต่อไปนี้เวลาผมจะอัดคลิปผมต้องเช็ค Echo ตัวเองแล้วเพราะว่า Echo ของผมมันเป็นการหมุนเอาไงผมไปถอดไมค์แล้วก็เอาไมค์มาเสียบใส่คืนมันก็เลยผมว่ามือมันน่าจะไปโดนแหละมือไปโดน Echo แล้วมันก็ทำให้เสียงผมมันดูแปลกๆไงผมก็เลยโอ้เสียดายมากเลยต้องมาอัดใหม่อีกแล้วเนี่ยไม่ได้ให้คนดูดูตอนที่ผมมาหา stronghold เลยว่ามันยากลำบากแค่ไหนโอ้โหแบบยากจริงอ่ะ โอ้เสียดายผมคิดว่านะคุณภาพในการอัดคลิปของผมเสียงมันก็ดีคุณภาพวิดีโอมันก็ดีแต่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่ดีก็คือเรื่องยังไง เราไม่ได้วางแผนว่าเราจะทำอะไรก่อนเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละโอกาสที่มันจะผิดพลาดนี่สูงมากเลย โอเคช่างมันแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วก็ craft เป็นนี่เลย ประมาณนี้แล้วก็เราจะทำเป็นโต๊ะ craft โต๊ะ craft ต่อไปก็ ทำเป็นบันไดเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาแบบนี้ก่อนเราต้อง craft เป็นไม้แปรรูปแบบนั้นแล้วเราก็จะทำเป็นไม้ stick ไม้ stick ผมก็ไม่ต้องทำเลยดูดิตอนนี้ผมก็มีไม้ stick ทั้งหมด40 อันโอเค craft บันไดมาก่อนเลยได้ทั้งหมด15ตอนนี้มันอยู่ที่ความลึกประมาณติดลบ25หรือเปล่าโอเคตอนนี้ความลึกติดลบอยู่ที่25ใช่เลย25เอ๊ะข้าดูพิกัดบนหรือพิกัดล่างวะเนี่ย โอเคพิกัดอันกลางนะ25โอเคเดี๋ยวครับ มันต้องใช้ประมาณสัก2ชุดเลยแหละบันไดเนี่ยโอเคเดี๋ยวทำไม้แปรรูปแล้วเราก็จะ craft เป็นไม้ stick แบบนี้แล้วก็ craft บันไดกันเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมา craft เพิ่มอีกแล้วกันแบบนี้แบบนี้ต่อขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะสูงแล้วแหละ โอเคสูงแค่ไหนวะเนี่ยก็ลึกอยู่เลยตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนกลางคืนแล้วแหละผมว่าเนี่ยต่อแบบนี้แบบนี้อ้าวทำไมมันต่อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องหาระยะต่อดีๆนะถ้าเกิดว่าต่อไม่ดีเดี๋ยวมันก็อ๋อผมรู้แล้วเป็นเพราะท็อตนี่เอง วางไม่ได้เป็นเพราะท็อตนี่เองโอเคต่อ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 เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้คลิปนี้ผมพูดเร็วมากเลย ก็มันชินอยู่แล้วไงเพราะว่าจากที่ผมอัดไปผมก็คลิปไม่ได้ เนี่ยไม่มีคุณภาพเมื่อกี้เองผมก็เลยมาอัดใหม่แบบอัดเสร็จก็คืออัดต่อเลยไง ก็เลยเสียงแบบพูดได้แบบเต็มๆสักหน่อยนะโอเคเดี๋ยวลงไป craft บันไดก่อนอันนี้ผมก็สามารถเอาไปทำกล้องส่องทางไกลได้เนี่ยอันนี้เนี่ยเอาไปทำกล้องส่องทางไกลได้โอ้โหดีมากเลยไปลงไปเรื่อยๆเลยน่าจะไปหาสลามมานะแล้วก็ขุดตรงนี้ออกเผื่อเวลาอยากลงแล้วเราก็โดดลงมาเลยแล้วมันก็จะเด้งดึงตรงนี้ ถ้าโชคดีก็ไม่ตายถ้าโชคร้ายก็คือตายอ่ะโอเคเดี๋ยว craft ไม้ stick มาเพิ่มผมก็ขุดไปขุดมาผมก็เจอไงเจอเพชรโดยที่บังเอิญมากเลยอ่ะอยู่ดีๆก็เจอแบบงงๆเฉยเลยไปต่อกันเลย ไปต่อต่อกันเลยไปต่อต่อกันเลย <laughs> ไปวางต่อกันเลยรู้สึกว่าจะมีเสียงลาวาแถวบริเวณนี้นะผมว่าก็น่าจะมีลาวาอะไรเนี่ยผมไปตีกับ Enderman มาผมไม่ได้เลเวลเลยสักเลเวลเพราะว่าผมไปตี Enderman ตั้งเยอะน่ะมันได้จาก Enderman อยู่นะแต่มันไปเข้ากับดาบเข้ากับเกราะผมเลยเพราะว่าผมมี mending ไงมันก็เลยไปซ่อมเกราะกับดาบผมหมดเลยไม่ได้เลเวลมาอัพอะไรเลยเนี่ยผมตีอัพสมุดเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกหรือเปล่าเนี่ยผมตีอัพสมุด mending มันใช้เลเวลเท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้แต่ protection มันใช้แค่เลเวล6เองนะมันใช้น้อยมากเลยผมรู้เลยว่าด้านบนมีอะไรด้านบนมีน้ำจำได้ต้องใช้ขวานขุดนะนี้แล้วก็ขุดไม้เพราะว่าผมใช้ไม้ปิดด้านบนนะ โอเคแบบนี้ โอ้ยขึ้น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 เดี๋ยวผมก็จะต้องปิดทางน้ำด้วยนะโอเคแบบนี้เลย แบบนี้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 แล้วก็วางแบบนี้ โอเคแบบนี้ด้วย แล้วก็ปิดทางน้ำแบบนี้แล้วก็ขุดโอเคไม่มีน้ำบันไดผมหมดหรือยังเนี่ยบันไดผมเหลือ26อันโอเคประมาณนี้แล้วกัน นี่ต่อขึ้นแบบนี้นี่เลยแล้วผมก็จะให้ประตู Nether มันมาโผล่แถวบริเวณนี้แหละ แต่ผมยังไม่ได้ไปฟาร์ม obsidian เลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็มัวไปเดินหาประตู Nether ไม่ใช่ไปหาประตู Nether หา stronghold ผมก็เลยไม่มีเวลาไปหา obsidian เลยไม่รู้ว่าแถวๆไหนมีบ้างนะเนี่ย แถวๆนี้มีหรือเปล่าไม่น่ามีนะอ้าวซอมบี้มาแล้วเว้ยซอมบี้มันเห็นเหยื่อมันเลยมาโอเค ต่อเรื่อยๆกันต่อเรื่อยๆ แล้วเมื่อกี้ผมเดินมาจากฝั่งไหนฝั่งโน้นน่าจะไกลๆฝั่งนู้นแหละผมเดินมาจากฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมจะต้องจดพิกัดด้านบนฝั่งนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะต้องจดพิกัดก่อนเดี๋ยวผมต้องต่อบล็อกให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวผมค่อยมาทำนอกรอบแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้มีเวลาไปหา obsidian ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะจดพิกัดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ที่มันปลอดภัยสักหน่อยนะเอาเป็นบริเวณนี้แล้วกันนะ ขอจดสักครู่ พิกัดติดลบ168เดี๋ยวขอจดสักครู่แล้วกันนะจดเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่า save พิกัดยังไงนะผมเล่นมานี่ผมยังไม่รู้จัก save พิกัดเลยโอเคปิดพิกัดไว้ก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่บ้านนะก็คือไปที่บ้านหลังแรกของผมเลยผมก็จะไปตกแต่งบ้านด้วยนะก็คือไปหาของไว้เพื่อ ทำ part ต่อไปเลยก็คืออัด part ต่อไปก็เราจะไปฆ่ามังกรกันนะต้องไปเตรียมสมุด infinity ตีกับ ยังไงตีกับธนูเพื่อที่เราจะได้ยิงธนูโดยที่ธนูมันไม่หมดไงผมต้องใช้ธนูยิงไข่มังกรด้วย แล้วผมก็จะต้องไปฟาร์มยังไง ฟาร์มแท่งไฟไงแท่งไฟนี้สำหรับในการทำไงเนี่ยทำไอ้ลูกตาแบบนี้เนี่ย แล้วผมจะกลับไปที่นั่นยังไงโอเคผมว่าผมต้องยอมตายแล้วแหละเพราะถ้าเกิดว่าผมตายผมก็จะไปเกิดที่บ้านหลังแรกนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าของจะตกนะเพราะว่าผมก็ได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อ part ที่ผมเดินหาหมู่บ้านนะว่าผม ปรับให้ตายแล้วของไม่ตกนะโอเคได้เวลาไปเลย1 2 3อ่ะยัง1 2โอเคไปเลย พร้อมตายได้ตลอดเวลา ผมจะไม่เดินทางกลับอย่างแน่นอนโอเคได้เวลานอนด้วยเพราะว่า เราต้องนอนให้ฝนมันหายตกด้วยนะผมก็เล่นมาตั้งหลาย part อยู่นะไม่ใช่ว่าเล่นมาตั้งหลาย part สิผมก็ได้เดินกลับบ้านมาตั้งหลายครั้งแล้วนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เอาโคมไฟมาแปะไว้ตรงนี้เลยดูดิมันก็ยังมืดอยู่นะเพราะว่าแถวๆบริเวณนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะดูมืดมากเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเก็บของไว้ก่อนนะเก็บของอะไรที่มันเป็นหินอ่ะเก็บไม้ไปก่อน แล้วก็เก็บหินเก็บหินพวกนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะผมมีแร่ทองแดงหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคตอนนี้ผมมีแร่ทองแดงนะเดี๋ยวผมไปเผาแร่ทองแดงเพื่อที่สำหรับในการคราฟกล้องส่องทางไกลนะโอเคไป เผาเลยละกันเอา เผาบันไดได้ไหมโอเคเผาบันไดได้นะผมไม่มีฐานด้วยไงตอนนี้ อ้าวว่าไงน้องเขียวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ ไปอย่าได้มาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้เอาไม่ปลอดภัยเอาซะเลย นี่ไง เอาเตาเผาตรงนี้ผมก็มีนี่หว่าตี3ครั้งคือตาย ถ้ามี sharpness ก็คงยังเพิ่ม damage ดาบก็คงตีตายไปกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเก็บหินไว้กัน เก็บนี่ไปเก็บนี่เก็บให้หมดแล้วก็เก็บแร่ด้วย แร่เพชรผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วมัน ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ชุดเกราะของผมมันก็ครบแล้วไงเก็บของรวมก็เก็บฝั่งนี้เลยแล้วกันเก็บเนื้อซอมบี้เก็บไม้ stick เก็บ gunpowder แล้วก็อันนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวผมใส่เกราะกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อลืมใส่เกราะเอ้าเดี๋ยวนะผมก็มีถ่านอยู่นี่นี่ไงถ่านในตัวผมก็มีแล้วผมใช้นั่นเผาเฉยเลยใช้บันไดเผา ทองแดงเฉยเลยเก็บแร่ไปด้วยโอ้โห lapis ของผมโคตรเยอะเลย ดูดิอย่างเยอะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ยสงสัยคงต้องเอาไปย้อมเตียงนอนแล้วมั้งประมาณนั้นแหละคงต้องได้เอาไปย้อมเตียงนอนแล้วแหละผมก็ได้มาฟาร์ม ยังไงขนแกะไปแหละไปประมาณสัก1ชุดเลยผมจะเอาไประเบิดNether ไงเพราะว่าผมจะต้องการ Netherite ต่อแต่เพราะว่าผมก็ไม่ต้องการมาแล้วเลยเพราะว่าผมจะไปฆ่ามังกรอยู่แล้วเนี่ย จุดเกาะแค่นี้ผมว่าผมก็น่าจะตีกับมังกรได้นะมี mending กับ protection แล้วก็อันนี้ก็ mending กับ protection อันนี้ก็ mending กับ protection อันนี้ก็ mending กับ protection แล้วก็ efficiency เออไม่ใช่ efficiency สิ ติด efficiency เฉยเลย ก็คือ feather falling ผมขาดอีกอยู่ประมาณสักหนึ่งสมุดนั่นก็คือสมุดเกาะสะท้อนนั่นเอง มันต้องใช้สมุดยังไงเกาะสะท้อนด้วย เพราะว่าเผื่อ Enderman ผมเข้าไปแล้ว Enderman มันตีผมไง มันก็โดน damage กลับคืนด้วย โอเค ผมมัวแต่พูดเลย ไม่ได้ไปเอาแร่ทองแดงเลย เก็บแร่ทองแดงมา ผมก็จะ craft กล้องส่องทางไกลประมาณสักหนึ่งอันแล้วกันนะ ไม่ craft เยอะมาก เพราะว่าผมเล่นอยู่คนเดียวก็ต้องใช้คนเดียวนี่แหละ กล้องส่องทางไกลในที่สุดผมก็ได้แล้ว โอเคหนึ่งอัน นี่เลย เอาไปส่องอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปส่องอะไร ส่องแกะเหรอ ว้าว ส่องได้ไกลมากเลยเนี่ย ดูดิ ดูดิ ส่องไปฝั่งนู้นจะเห็นหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่มีเวลาไปสำรวจถ้ำดอกไม้เลย ก็อยู่ฝั่งนู้นสองที่เลย ฝั่งนู้นหนึ่งที่ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยหนึ่งที่ ยังไม่ได้ไปสำรวจเลย โอเคเดี๋ยวผมจะต้องอัปเกรดบ้านก่อนนะ ไม่รู้จะอัปเกรดยังไงดีก็คือเพิ่มแค่บล็อกอย่างนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยบล็อกแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะอัปเกรดแค่บล็อกพวกนี้นะ อัพพอให้มันเป็นยังไงดูสวยขึ้นนิดหน่อยแหละ อัพตรงไหนดีวะเนี่ย ก็ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ไงทางเดินตรงนี้สองบล็อกแบบนี้แบบนี้ แบบนี้เลย ก็น่าจะประมาณแบบนี้เลยทำให้มันไม่แค่เสียงดนตรีเฉยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางไปแล้วมันจะมีเสียงดนตรีด้วยไง นี่ไง เดี๋ยวดิ เหมือนทางเกมเขามีการแบบว่าใส่เพลงตอนที่เราวางแบบนี้นะ ดูดิ มีเสียงเพลงซะด้วย โห กดพอเลย แล้วก็ตรงนี้สองที่โอเคทำเข้าห้องนอนด้วย ต้องทำเข้าห้องนอนด้วย ห้องนอนวันนี้ผมจะทำหมดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็จะไม่ทำหมดนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแปะที่บ้านหลังแรก เอ้ยไม่ใช่บ้านหลังแรกสิ บ้านหลังที่สอง ต้องมีชื่อบ้านแล้ว ผมต้องยั้งชื่อบ้านแล้วแหละ ไม่รู้จะตั้งชื่อบ้านว่าอะไรดี โอเค ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างใครที่รู้ว่าใน map หนึ่งเนี้ย stronghold มันจะมีอยู่กี่ที่นะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ อันนี้ผมแค่ยังไง ไม่รู้เฉยๆว่ามันมีอยู่ 2-3 ที่หรือเปล่านะในหนึ่ง map เนี่ย แต่ผมเล่นมาผมก็รู้สึกว่ามันมีอยู่แค่ที่เดียวนะ stronghold หรือที่ไปโลก The End เนี่ย อันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ โอเค กินอาหารกัน ไปได้เวลาเดินทางกลับบ้านกัน สิ่งที่ผมจะเอาไปด้วยก็คงจะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ด้วย อันนี้ก็เอาไปตกแต่งบ้าน แล้วก็อะไรอีกล่ะ อันนี้ด้วยไหนล่ะ เอาหายเฉย แล้วก็เพชรด้วย เพชรเราก็จะเอาไป แล้วก็ถ่านทอง ก็น่าจะประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมจะเอาไปเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ไม้ด้วย เอาไม้ไปด้วย เอาไม้กลับไปด้วย อาหารสัตว์ของผมก็ให้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ คลิปนี้ผมก็ยังไง มาเปิดคลิปตรงหน้า stronghold เลยไง แล้วท้ายๆคลิปผมก็มาทำบ้าน อย่างเงี้ยเหรอ โอเค ไปดีกว่า เดี๋ยวผมก็จะไปหาสมุด Infinity ด้วยนะ ไปหาสมุด Infinity แล้วก็สมุด Power ด้วย ก็จะเอามาตี up กับธนู ใช่ ตี up กับธนู มาคลิปนี้ก็จะเป็นการตามหาทรัพยากรแล้วกันนะ จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมก็ได้มาหาสมุด Protection IV ไม่เจอ fail ครับผม แต่พอตอนไม่ได้อัดคลิปไม่ fail นะ เจอเฉยเลย ผมว่าผมต้องการแท่งไฟนะ เพื่อที่ผมจะเอามาตีกับEnder Pearl นะ เพื่อที่ได้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปวางไว้ที่ stronghold โอเคเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนเลยแล้วกันนะไหนๆผมก็มาแล้วนู่นไง มันจะ drop อยู่ฝั่งนู้นเลย มันจะเกิดหรือเปล่าวะเนี่ย แท่งไฟเนี่ย โห นั่นไง spawn มาเลยมาเลย เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มหาสมุด Infinity แล้วกันนะ เดี๋ยวมาตีเอาแท่งไฟก่อน ยังไงมันต้องใช้ด้วยแหละ ผมเห็นที่มันติดอยู่ stronghold เมื่อกี้มันมีอยู่แค่สองอันนะ ใช่หรือเปล่านะสองอัน อันนี้ผมก็จำไม่ได้ด้วย ไม่ได้สำรวจแบบลึกๆ โอ้โหเอ้ย ขึ้นไปอีกแล้ว มันขึ้นไปอีกแล้วไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแบบนี้ ติดไฟฟรีแล้วจังหวะนี้ ไปไหนละ นี่ไงมัน ยิงไม่โดนเอาสิ ยิงไม่โดนเอาสิ ทางที่ดีก็คงต้องไปหาสมุด looting เวล3มาด้วยนะ ถึงเราจะได้ไอเทมพวกนี้ด้วย ได้แบบง่ายๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห เด้งเลยทีเดียว กระเด้งออกเลยทีเดียว นี่เลย นี่เลย ไม่ได้เลยสักเล่ม ไม่ได้เลยสักเล่ม โอเค ได้มา2แล้วตอนนี้ นี่ด้วย นี่ด้วย อุ้ย เดี๋ยวจะร่วงอุ้ย จะร่วง นี่ไง ได้กี่เล่มแล้ววะเนี่ย ตอนนี้ได้มา3อ๋อเฮ้ย ยังไม่หมดนี่หว่า เดี๋ยวได้กินอาหารก่อน ตอนนี้ผมไม่ได้แรงโจมตีจาก damage อะไรนะ ผมโดนจากไฟแหละ ถึงเลือดผมมันลดเนี่ย โอเค มันยิงไม่โดนแล้ว นี่ไง นี่ไง จังหวะดีเลย จังหวะดีเลย ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน ได้มาทั้งหมด4แท่ง โอเค นี่ไง โอ้ย เดี๋ยว กันโลกัน กันโลกันตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่ โอ้ย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง อันนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง นี่ด้วย นี่ด้วยอ๋อ เดี๋ยวร่วง โอ้ย โคตรวุ่นวายอ่ะ จริงๆแถวบริเวณนี้ โอ้ย ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน ดับไฟ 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 เดี๋ยวนะ ทำไมมันดับไฟไม่ได้เนี่ย โอเค กินอาหารก่อน ผมต้องระวังตัวแก๊สด้วยนะ เดี๋ยวตัวแก๊สมากวนผมอีก ผมไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย ตอนนี้ชุดเกราะผมเป็นไง ผมขาดอยู่แค่อย่างเดียวนี่หว่า ก็คือ unbreaking ในชุดเกราะผมเนี่ย ผมขาด unbreaking นะ ตอนนี้ได้6เล่มแล้วเว้ย อุ้ย เดี๋ยวร่วง อุ้ย ตกใจนึกว่าร่วง กินอาหารก่อน เลือดไม่รีแล้วตอนนี้ ถ้ามีธนูนี่ดีมากเลยเนี่ย ผมไม่มีธนูด้วยไง ไม่ตายมะ ต้องรอ cooldown นะ ถึงมันจะตีตายเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้มา6เล่มเหมือนเดิม โอ้ เสียงดังมากเลย ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยวผมไปปรับให้ เสียงมันดังมาก เสียงเกมนี้ดังมากๆเลยเนี่ย ตายหรือยัง อ้าว ไม่ตายด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดน โดน มัน drop เยอะมากๆเลยดูดิ ถ้ามันไม่บินหนีผมได้เยอะแล้วเนี่ย มันชอบบินหนีด้วย ผมจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปก่อน ไปก่อน นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว นั่นไง นั่นไง ตอนนี้ผมได้มากี่แท่งแล้ววะเนี่ย ตอนนี้ผมได้มา6ได้12โอเค พอแค่นี้แหละ แค่นี้ก็น่าจะพอนะ เพราะว่าใน stronghold 1อันมันใช้ประมาณสักกี่อันวะ stronghold มันใช้12นะ ประมาณนั้นแหละ11 12แหละ ประมาณนั้นแหละ ผมก็จำไม่ได้ด้วย มีทอง โอเค เก็บทองมาด้วย ไป กลับไปที่บ้านหลังที่2ของเรา เดี๋ยวผมจะเผลอเดินกลับไปบ้านหลังแรกกันเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมเกือบลืม เอานั่นไงพี่น้อง skeleton ผมไม่รู้นะว่ามันจะได้หัวมายังไง ผมว่าต้องไปหาสมุด looting เวล3มาแหละ ถึงเราจะได้หัวไอเนี่ย skeleton สีดำนะ อันนี้แค่ความคิดของผมนะ มันอาจจะเป็นไปได้นะต้องหาสมุด looting เวล3ผมว่าโอกาส drop นี่มันจะมีแค่ 1% นะ โอกาส drop หัว skeleton เนี่ย เพราะว่าเราต้องไปฆ่า Wither ด้วยไง นั่นแหละคือ monster ที่เราจะต้องไปฆ่าต่อด้วยมังกรนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปฆ่ามันหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกที ถ้าเกิดว่าผมฆ่ามังกรเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มน้ำแข็ง แล้วก็มาทำประตู Nether ใหม่ก็คือยังไงทำทางเดินเข้านี่แหละ แล้วก็ใช้เรือเอาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ต่อด้วยคลิปที่ผมไปฆ่ามังกรเสร็จเลยแล้วกันนะ เราต้องไปฆ่ามังกรเสร็จก่อน ต้องทำไง ต้องไปตีมังกรเสร็จ ถึงเราจะทำได้นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มน้ำแข็งฝั่งนู้นเลย ก็คือน้ำแข็งมันอยู่ฝั่งนู้นแหละ ผมจำได้เลย ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ใกล้ๆเลย ต้องเดินไปฝั่งนู้นประมาณสัก400 บล็อกนี่แหละ แล้วก็ sugar cane ของผมตอนนี้ยังไม่ได้ฟาร์มไว้เลยว่ะ ยังไม่มีเวลาได้ฟาร์มเลย เพราะว่าหลังๆมานี่ผมมัวแต่มาทำอะไรยังไงทำฟาร์ม creeper แล้วก็เดินหาอะไรประมาณนี้แหละ ผมว่าส่วนใหญ่ผมน่าจะไปฟาร์มไงดวงตา Enderman ซะมากกว่านะ ที่ผมเสียเวลาไปไม่ได้ฟาร์ม sugar cane เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเอาสมุดมาก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้มันก็กำลังค่ำเลยนี่หว่า เดี๋ยวผมก็จะไปเอาสมุดมาก่อนนะ เพราะว่ามันต้องแลกของในตอนกลางคืนด้วยถึงมันจะแลกง่ายนะ เดี๋ยวผมก็จะไปแลกสมุด Infinity กัน แลกแค่สมุด Infinity ถ้าเกิดว่าเจอ Power IV ผมก็จะแลกเลยแล้วกันนะ ก็คือเพิ่มยังไงความแรงให้กับธนูนั่นเอง ประมาณนั้นเลย โอเค เดี๋ยวไปเอาก่อน ไปเอาสมุด ถามว่าทำไมไม่เอาสมุดตรงที่ผมเดินเมื่อกี้เหรอ เดินไปเอา emerald เมื่อกี้เหรอ ผมเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นแล้วไง ผมก็ลืมเอามา เนี่ย ผมเอามาด้วยไง ผมลืมเก็บไว้ เดี๋ยวเก็บหินไว้ก่อนนะ เก็บอะไรที่มันไม่จำเป็นไปก่อน แล้วก็เก็บไม้ด้วย โอเค เก็บไม้ไป นี่เลย แล้วก็เก็บ Ender Pearl ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็เก็บเพชร เก็บทอง แล้วก็ประมาณนี้ โอเค เก็บรวมๆไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ อันไหนที่มันยังไม่จำเป็นอ่ะ กล้องส่องทางไกลเราต้องใช้มันสักหน่อยนะ เพราะว่าไหนๆเราก็ได้มาแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาหาไงหา craft กล้องส่องทางไกลด้วยไง แต่ผมไปเจอแร่ที่สำหรับในการ craft กล้องส่องทางไกลไง เออผมก็ถือว่าผมโชคดีแหละที่ผมเจอ ผมคิดว่าผมเล่นมานี่ผมอาจจะไม่เจอกล้องส่องทางไกลก็ได้นะ แต่สุดท้ายก็เจอนะ ถือว่าเป็นโชคดีแหละ แต่ไม่มีคลิปให้คนดูดูด้วยไง เสียดายด้วย เสียดายเรื่องนี้แหละ ในการเล่นเกม Minecraft นี่เราต้องสำรองเซิร์ฟไว้ด้วยนะ เดี๋ยวตอนที่ผมจะไปฆ่ามังกรเดี๋ยวผมก็จะต้องสำรองเซิร์ฟไว้ด้วยนะ เผื่อผมยังไง คลิปมันมีปัญหาอีกผมก็จะโหลดเซฟใหม่เลยก็คือไม่ต้องยังไงเสียดายนะอันนี้คือ Fire Protection นี่ไง Protection อยู่เตียงนี้ ใช่หรือเปล่าอ้าวไม่เจอเฉยเลยเอ้าไฟ Protection โอเคเดี๋ยวผมจะแลกสมุดที่ใช้ตีกับดาบนะก็คือตีแล้วออกไฟนี่ไง มันเตียงไหนวะเนี่ยเอ้าทำไมผมไม่เจอวะเฮ้ย อ้าว Protection หายอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไง Protection มันอยู่เตียงที่3นี่เอง ตอนแรกผมไล่เปิดอยู่ตรงนี้นะ ตอนที่ผมอัดคลิปไปเมื่อ part ที่แล้วผมไล่เปิดตรงนี้2ครั้งใช่ไหมผมไม่เจอ และทีนี้ผมก็มาฟาร์มนอกรอบไง ฟาร์มอยู่3ครั้ง แบบว่าวนไปวนมาเจอเตียงนี้แหละ เจอเตียงนี้แหละ อันนี้ใช่สมุด Infinity ไหม พอผมอยากได้แล้วหาไม่เจอเนี่ย สมุด Infinity อันนี้ Efficiency นะ อันนี้อะไร Efficiency เหมือนเดิม อันนี้ ไม่รู้สิ ถ้าเจอ Looting ผมก็จะเอา Looting เลยแล้วกัน Looting ด้วย ตอนนี้ emerald ผมเยอะมากเลยเนี่ย แบบเยอะมากๆเลย ผมจะแลกอะไรก็ได้ไง เพราะผมรวย ต่อให้จะรวยได้ก็ต้องประหยัดด้วยแหละ เพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้ไปฟาร์ม sugar cane ได้ไง ไม่ได้หางานก็คือ หางานในเกม Minecraft ก็คือไปฟาร์ม sugar cane มาขายให้กับชาวบ้านนี่แหละ อันนี้ looting เวล1ไม่ต้องการ อันนี้ protection ผมต้องการแค่สมุดInfinity Infinity มีค่าหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เจอ Infinity เลย เฮ้ยนี่ไง Power โอเคแลกมา 31 Emerald โอเค ถ้าเกิดว่าเราใช้สมุด Infinity เสร็จแล้วเราจะไม่สามารถตีอัพสมุดที่มันเป็น Mending ได้นะ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่แหละ เออนี่ไงเจอแล้ว โอเค ครบเลยตอนนี้ แต่ผมก็ยังไม่มีเลเวลสำหรับในการแลกของนะ ไม่ใช่มีเลเวลสำหรับการแลกของสิสำหรับการอัพสมุด ก็คืออัพอุปกรณ์ผมอะไร โอเค Unbreaking ด้วย เออ Unbreaking ผมก็แลกมาครบแล้วนี่หว่า Unbreaking ผมก็แลกมาครบแล้วไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าผมอยากจะทำหมู่บ้านผมก็ทำได้นะทำเพื่อหาสมุด เนี่ยเกาะสะท้อนเอง สมุดสะท้อนนั่นเอง เอามาตีอัพกับ ชุดเกราะนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างผมยังไม่ได้ตีอัพสมุดไอ้นั่นเลยอ่ะ ก็คือ ยังไงที่ผมบอกไปตอนที่ผมไปตีแท่งไฟอ่ะ Unbreaking ไงของผมยังไม่มียังไม่ได้ตีอัพเลยเพราะว่าเลเวลของผมไม่พอ เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มนอกรอบแล้วกันนะ ฟาร์มเลเวลเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเกี่ยว sugar cane ตรงนี้เพื่อที่จะมา เพิ่มเลเวลให้กับตัวผมเองเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วผมก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันนะคลิปนี้ก็อาจจะดูไม่นานเท่าไหร่นะแล้วก็น่าเบื่อมากเลยคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะไว้มาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะไปตีมังกรอันนี้เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเป็น part ที่10หรือเปล่าหรือ part ที่9นะอันนี้ผมก็จำไม่ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ นอนกันเลยแล้วกันนอนให้มันเช้ากัน monster มันเกิดด้วยโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม